สวัสดีค่ะ คลัสเตอร์สถานบันเทิง หน้ามหาวิทยาลัยดัง เชียงราย ติดเชื้อ 76 ราย เสี่ยงสูงกว่า 200 ราย วันที่ 8 พฤศจิกายน 64 รายงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค จังหวัดเชียงราย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย พบมีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในกลุ่มนักศึกษา พื้นที่หน้ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตำบลท่าสุด อำเภอเมืองเชียงราย เพิ่มขึ้น โดยพบผู้ติดเชื้อจำนวนกว่า 76 ราย และมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 264 ราย ปัจจุบันมีการนำผู้ติดเชื้อที่มีอาการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล และอยู่ภายในสถานคัดแยกในชุมชน ด้านมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เตรียมประชุมเพื่อสรุปสถานการณ์ช่วงบ่ายวันนี้ สำหรับคลัสเตอร์หน้าสถานบันเทิง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จากการสอบสวนโรคทราบว่าเกิดจากมีสถานบันเทิงหลายแห่ง หน้ามหาวิทยาลัยเปิดให้บริการ โดยมีผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพเข้าไปใช้บริการเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ในวันดังกล่าวมีกลุ่มนักศึกษาและลูกค้ามากกว่า 100 คนเข้าไปใช้บริการ และเริ่มมีอาการป่วยครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ได้ขยายผลกลุ่มผู้ป่วยมาจากผู้สัมผัสในสถานบันเทิง 188 ราย พบมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 5 ราย และในกลุ่มผู้ที่ไปเที่ยวสถานบันเทิง 76 ราย พบมีผู้ติดเชื้อ 71 ราย รวมมีผู้ติดเชื้อจำนวน 76 ราย ปัจจุบันเจ้าหน้าที่ยังคงติดตามผู้ป่วยและผู้สัมผัสรวมถึงกักกันกลุ่มเสี่ยงสูงเพื่อดูอาการ 14 วัน และคาดว่าจะปิดคลัสเตอร์นี้หรือทำให้ผู้ป่วยหมดไปได้ภายในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ นอกจากนี้ในเขตอำเภอเมืองเชียงรายยังพบมีคลัสเตอร์ในโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานข้ามชาติ โดยพบผู้ติดเชื้อจำนวน 18 คน เจ้าหน้าที่สปก.อำเภอเมืองเชียงราย ร่วมกับศูนย์ช่วยเหลือแรงงานข้ามชาติจังหวัดเชียงรายเข้าไปควบคุมโรค และเนื่องจากเป็นสถานที่ปิดทำให้ไม่พบผู้ป่วยภายนอกเพิ่มเติม ขณะที่ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานข้ามชาติได้ให้การช่วยเหลือทั้งด้านข้อแนะนำช่วยเหลือด้านอาหาร เครื่องใช้ และสิ่งอุปโภคบริโภค ต่อผู้ติดเชื้อ และกลุ่มที่ต้องกักตัว พร้อมแจ้งสิทธิแรงงานที่ได้รับสิทธิการรักษาจากประกันสังคม และการรักษาพยาบาลแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ